ก่อนจะไปรับชมไลฟ์ของเราวันนี้นะคะ ตูนมีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากค่ะ กับ BENZ NK Mid Year Sale 2024 ลดจัดหนักสูงสุดถึง 500,000 บาท ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยล็อตใหม่ราคาใหม่กว่า 200 คัน พร้อมรับส่วนลดจัดหนักจัดเต็มในราคาที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปี ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เลยนะคะ ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ สนใจเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเรา www.benk.com เรามีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกกว่า 200 คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากสัมผัสสมรรถนะสูงสายพันธุ์ AMG แท้ๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ รถเข้าใหม่ของเรานะคะ ได้ขุมพลังถึง 435 แรงม้ากับ Mercedes-Benz CLS 53 AMG ค่ะ คันนี้ตอนออกป้ายแดงราคา 5,390,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ปกติแล้วคันนี้เราขายอยู่ในราคา 3,190,000 บาทค่ะ กับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ กับ NK Mid Year Sale เราจัดราคาให้พิเศษเหลือเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ รอช้าไม่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับสิ่งที่ดีมากๆกับคันนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ AMG แท้ๆแบบนี้เลยนะคะ ย้ำเลยนะคะว่าได้ขุมพลังถึง 435 แรงม้าเครื่องแรงโหดมากๆเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบด้วยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 3,000 ซีซีค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ได้เกียร์ตัวใหม่ 9 สปีดด้วยค่ะ อัตราเร่งดีมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากสัมผัสสมรรถนะที่แรงแบบนี้นะคะ ตูนแนะนำคันนี้เลยค่ะ และนอกเหนือจากความแรงของเครื่องยนต์แล้วนะคะ หน้าตาของเขาก็สวยมากๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่หล่อแล้วก็โหดสุดๆ อย่างกระจังหน้า GT นะคะ ตรงแถบจะเป็นสีเงินค่ะ เขาก็จะตัดกับตัวกระจังหน้าไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่ารถสีขาวทำให้ดูหรูหรามากเลยนะคะ พร้อมกับตัวดาวกระจก Distronic ค่ะ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แล้วค่ะ เป็นระบบ multi-beam นะคะ มีความโฉบเฉี่ยวมากๆเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับล้อคันนี้นะคะ เป็นล้อ AMG ขนาด 20 นิ้วค่ะ ลวดลายก็จะเป็นลายเฉพาะของตัว CLS 53 เช่นกันดูสวยมากเลยค่ะ แล้วก็สีจะเป็น two-tone bi-color ด้วยนะคะ ด้านในจะเป็นสีดำ high gloss ค่ะ ตัดกับตัวโครเมียมด้านนอกได้สวยงามมากๆ และที่สำคัญนี่เลยนะคะคาลิเปอร์เบรกสีแดงสุดจี๊ดเลยค่ะ ยังไม่หมดกับความหล่อเท่ของเขานะคะ คันนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีดำ high gloss black ค่ะ และขอบกระจกทั้งคันก็เป็นสีดำ high gloss เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าตรงประตูนี้นะคะ ตัดกันได้ลงตัวสุดๆเลยนะคะ แถมด้านบนค่ะยังเป็นตัวหลังคา Sunroof อีกด้วยนะคะ ออปชั่นคันนี้จัดเต็มมากจริงๆ และสำหรับรถ CLS นะคะ จะเป็นรถสไตล์สปอร์ตแบบซีดานค่ะ กระจกเป็นแบบ frameless ทั้ง 4 บานเลยทีเดียวนะคะ เวลาเปิดขึ้นลงรถนะคะ ใครเห็นกระจกตัวนี้ก็ต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ มาพร้อมกับตัว Ducktail ด้านท้ายนี้นะคะ เป็นสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถค่ะทำให้ตัวรถก็คือดูสวยมากเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่ของ AMG มาด้วยกันถึง 4 ท่อซ้ายขวาเลยทีเดียวค่ะ และการเปิดปิดฝาท้ายของรุ่นนี้นะคะ จะเปิดผ่านรีโมทก็ได้ค่ะ หรือว่าใช้มือกดไปที่โลโก้ด้านหลังนี้นะคะ ก็เปิดฝาท้ายได้แล้วค่ะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ เวลาเราปิดเราก็คือกดง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ พร้อมพื้นที่ใช้งานที่กว้างแล้วก็ลึกมากเลยทีเดียวนะคะ ยังสามารถพับตัวเบาะเพิ่ม space ความลึกได้อีกค่ะ ถือว่าลงตัวมากๆ คันนี้ใครจะใช้ไป drive กอล์ฟนะคะ หรือก็สามารถใส่ของบรรทุกไปได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามที่ฝ่ายขายได้นะคะ ถึงด้านในแล้วค่ะ รถคันนี้ด้านในสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเลขไมล์เพียงแค่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และความเป็น AMG สิ่งที่คุณลูกค้าได้รับเพิ่มเติมจากคันอื่นก็คือนี่เลยค่ะ ตัวเบาะที่เป็นดีไซน์เฉพาะของตัว AMG เลยนะคะ ตัวเบาะเขานะคะจะเป็นหนัง Nappa ค่ะ ยาวมาจนถึงปีกเบาะเลยนะคะ สังเกตดูเลยว่าเดินด้วยด้ายสีแดงด้วยค่ะ มีโลโก้ AMG ติดอยู่ที่เบาะด้วยนะคะ แล้วก็ยังแซมส่วนของตัว Alcantara มาให้อีกค่ะทำให้ตัวเบาะดูหรูหรามากๆ ไม่ใช่แค่หรูหรานะคะทำให้การนั่งขับขี่ก็คือนั่งสบายมากๆด้วยค่ะ และยิ่งได้ขุมพลังถึง 435 แรงม้าแบบนี้นะคะ ตัวปีกเบาะเขากระชับได้ดีมากๆ เวลาเลี้ยวเข้าโค้งหรือว่าใช้กำลังเครื่องยนต์เยอะๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าตัวเบาะนี้จะไม่กระชับค่ะ และขาดไม่ได้เลยนะคะ กับ belt นิรภัยสีแดงสุดสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ รถสายพันธุ์ AMG แท้ๆ ต้องมี belt แบบนี้ด้วยนะคะ และ detail รายละเอียดคันนี้นะคะ ด้านหน้าก็หุ้มคอนโซลด้วยหนังทั้งหมด แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงอีกด้วยค่ะ ฟังก์ชันมี Head Up Display มาให้นะคะ เราสามารถดูในส่วนของตัวเลขไมล์ต่างๆ สะท้อนได้ที่กระจกด้านหน้าเลยค่ะ แอร์ด้านหน้าเป็นแบบ 2 โซนค่ะ แยกอิสระซ้ายขวา พร้อมไฟ Ambient Lighting ในห้องผู้โดยสารปรับได้ถึง 64 เฉดสีเลยทีเดียวนะคะ มีกล้อง 360 องศารอบคันค่ะ เป็นระบบ surround ด้วยนะคะ กะระยะได้ดีมากๆ จอคมชัดมากๆ และหน้าจอเป็น Wide Screen Cockpit ด้วยค่ะ มีขนาดยาวมากเลยทีเดียวนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานก็คือใช้งานได้ง่ายดายมากๆค่ะ ทั้ง Radio ต่อสมาร์ทโฟน หรือว่า Navigation นะคะ control ผ่านได้ทาง Touchpad แล้วก็ controller เลยค่ะ เครื่องเสียงได้ Burmester อีกด้วยนะคะ ตัวกระจกมองข้างซ้ายขวายังมีฟังก์ชัน Blind Spot Assist ให้อีกด้วยนะคะ ควบคู่กับตัวดาวกระจกด้านหน้าค่ะ ที่เป็นแบบตัวเรดาร์แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ มีตัวช่วยจอดแล้วก็ Pre Safety Brake ได้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ มีพื้นที่ headroom ที่เหลือสบายๆ พร้อม legroom ที่กว้างมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตัวเบาะก็เป็นวัสดุเดียวกับด้านหน้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Nappa หรือ Alcantara แล้วก็นี่ค่ะ belt นิรภัยสีแดงด้านหลังก็ให้มาด้วยนะคะ ถือว่าให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตได้เต็มคันเลยทีเดียวค่ะ ยังมีช่องแอร์ค่ะ ปรับระดับแรงลมได้ มีตัว charger มาให้ มีส่วนของตัวที่วางแก้วน้ำมาให้ครบจบเลยทีเดียวค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ CLS 53 AMG คันนี้เป็นรถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาที่สุดพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ ปกติแล้วคันนี้เราขายอยู่ที่ 3,190,000 บาท พิเศษเลยนะคะ ตอนนี้กับ NK Mid Year Sale ค่ะ จัดราคาให้พิเศษคันนี้เหลือเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้น ประหยัดไปถึง 300,000 บาท และคันนี้ตอนออกห้างใหม่ 5,390,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ